ที่รักทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ผมต้องการเสียงกรี๊ดและกำลังใจที่ดังมากดังๆหน่อยแล้วทุกๆแฟนคลับแล้วแล้ว รักกันรักกันรักกันนะ เฮ้ เฮ้ รักกันรักกันรักกันนะพร้อมได้ เรารักกันนะชะชะชะเฮ้ พี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมน้องต้องยอมก่อน
งั้นเลยเหรอ
จะตื้อให้น้องเลิกคอนไม่งั้นพี่ไม่เลิกราคบกับพี่เดียวเสียภาพแม่ต้องขอโทษที
เอางั้นเลยเหรอ งั้นเลยเหรอ
พี่ไม่สินจะได้ happy และดีพร้อมนะ โอ้ยเจ็บโอ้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 ยเจ็บ ไม่เปลี่ยนแนมเลยว่าเธอจะ โอ้ยแรงโอ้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 ยแรง เอะอะกูแกล้งตะโกนว่าต้องลา เฮ้ ลา baby ลาลาเริ่มต้นชั่วโมงก็ได้พอลงท้ายต้องยอมสบตามมา
ลา baby ลาลาตอนแรกไม่ love ยังไง แต่พอสุดท้ายมารักกันละลา
รักกันรักกันรักกันนะเฮ้ มือมือมือ โอ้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 ยน้องไปที่ไหนพี่จะตามไปก่อนถ้าน้องเป็นที่จอดพี่เป็นรถแล่นเข้าใส่
มีพี่ที่ไหนน้องไม่ไปเคลียร์คลอ ถ้าพี่เป็นรถน้องขอเป็นป้ายห้ามจอดตลอดไป
เฮ้ วิวทุกคนลาดังๆแล้ว ลา baby ลาลาเริ่มต้นชั่วโมงก็ได้พอลงท้ายเธอต้องยอมสบตามมา
ลา baby ลาลาตอนแรกไม่ love ไปไง แต่พอสุดท้ายมารักกันละลา
อีกทีว่าลา baby ลาลาเริ่มต้นจะเมินก็ได้แต่พอลงท้ายเธอต้องยอมสบตามมา
ลา baby ลาลาตอนแรกไม่ love ไปไง แต่ตอนสุดท้าย
เฮ้ รักกันละลาสุดท้าย รักกันรักกันรักกันนะ เฮ้ วู้มือแล้ว รักกันรักกันรักกันนะอีกที
รักกันรักกันรักกันนะ
No เรารักกันนะชะชะชะ
เรารักกันนะชาชาชา
ขอบคุณครับ
กลับมาแล้วนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเรามีเพื่อนบ้านผู้น่ารักนะฮะที่เป็นพันธมิตรกับเราด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ซีด
ครับผม
นั่นคือดีๆ
เอฟเอ็มนะฮะ
นี่เลย
ใช่ค่ะ
เขาขนดีเจมาร่วมอวยพรด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดี
สวัสดีค่
มีดีเจอ้
ครับ
ะ
นไทวินนะครับ
ครับผมข้าวมินครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะแล้วก็เข้าฟ้าแล้วก็น้องเทมสุดหล่อ
อ่า
อ้
นี่
โอ้โห
า มีสุดหล่อเติมท้ายด้วยนะ
ทำไมทำไมลงท้ายด้วยล่ะครับ
มีสุดหล่อเติมท้ายด้วย
มีนิดนึงค่ะก่อนอื่นนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวให้ดีเจอ้นนะ เป็น
ครับ
ครับ
ตัวแทนนะคะ กล่าวอวยพรวันเกิดให้กับ Channel V Thailand ของเราหน่อยค่ะ
อ่า
ครับผม
ครับผมนะฮะก็ตอนนี้ Channel V นะครับก็เดินทางมาสู่ปีที่ สิบหก แล้วนะ
ครับ
ครับ
ครับยังไงก็พวกเรานะฮะ ดี เจ ซี เซเว่น นะครับก็ขอเป็นตัวแทนนะครับของคลื่น
ค่ะ
Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันส์นะครับก็ขอให้พี่ๆทีมงานนะครับพี่ๆน้องๆทีมงานทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ผู้บริหารทุกคนเลยนะครับขอให้มีความสุขมากแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ผลิตผลงานดีๆนะฮะคู่วงการเพลงนะครับ
ครับ
ค่ะ
บ้านเรานะฮะไปยังนานๆเลยครับผม
อ่
โอ้โห
ขอบคุณมากมากๆคร
าขอบคุณนะ
ขอบคุณค
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณค่
ครับ
ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีของมามอบให้เราด้วย
รับ
อ่า
ครับผม
นะครับอ่า
ในนี้มีอะไรเอ่ย
มีมีอะไรครับเนี่ย
เป็นอุปกรณ์การเรียนนะฮะเยอะแยะ
โอเค
อ๋อ
มากมายเลยนะครับ
อ่า
นะฮะ โอเคนะครับ มาโต้รับ
โอเค
มาโต้รับเลยครับ
ได้ครับ
มาต้อนรับเอาไว้เลย
โอเค
เอากลับบ้านเลย
เราถ่ายรูปหนึ่งสองสามปึ๊บ โอเคครับผมอ่า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งเวที
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ตอนนี้ฮะมีศิลปินรออยู่นะครับ จะเป็นใครต้องไปถามทรายกับขวัญครับ
ครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ มาเลยมาที่ฝั่งของเราใช่ค่ะก็มีทรายแล้วก็ขวัญนะคะ
โอเคค่ะกลับมาอยู่กับเราใช่ค่ะกับอีกหนึ่ง ค่ะกับอีกหนึ่งศิลปินค่ะจากนี้เลยสังกัดโมโนมิวสิกค่ะ พี่พีทพีรัตน์นั่นเอง
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะพี่พีทสวัสดีค่ะต้องบอกเลยนะวันนี้พี่พีทมาในฐานะศิลปินจิตอาสาเลยด้วยค่ะเพราะว่ามาในวันเกิดของเราพร้อมกับมีของมาให้เราด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถูกต้องครับ
เป็นอะไรบ้างคะ
อืม
ก็เป็นลูกฟุตบอลนะฮะ
อันนี้
แล้วก็แบดมินตันครับ
ค่ะ มี
ค่ะ
กระแสน้องเมย์กำลังมาแรงนะฮะ
แบดมินตันด้วย กระแสน้องเมย์กำลังมา
อืมใช
ใช่
แรงใช่
่
มา
เนาะ
ค่ะ
บริจาคกันนะฮะ
บริจาคให้เราด้วยนะคะน่ารักมาก
ใช่ครับ
ๆ เลย แล้วก็พี่พีทเนี่ยเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะ ที่ผูกพันกับรายการ I am Siam มาก เพราะว่ามาบ่อย มีโชว์ให้เราดูตลอดเลยมาวันนี้นะคะ
ค่ะ
พิเศษเลยอยากให้อวยพรวันเกิดให้กับช่องของเราหน่อยค่ะ
ครับ ก็รู้จักกันมาร่วม สิบสอง ปีกว่าแต่ปีนี้ปีที่
อืม
สิบหก
ค่ะ
นะครับ ก็ขอให้มีปีที่ สิบเจ็ด จนถึงปีที่ หกสิบ หนึ่งร้อย ไปเลยนะครับแล้วก็ขอให้ทีมงานทุกคนโบนัสขึ้นครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบตรงนี้แหละที่คำว่า
ขอบคุณครับ
ใช่
โบนัสขึ้นค่ะพี่พีทโบนัสขึ้นพี่พีทบอก
โบนัส <laughs> ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับความอวยพรอันนี้นะพี่พีทก็
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่พีทอยู่ในงานของเราด้วยนะคะทานอาหารแล้วก็อยู่ร่วมสนุกกับเราต่อได้เลย
ค่ะ
จ้า
โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะขวัญอีกหนึ่งโชว์ค่ะที่เขารอเราอยู่นะคะ
อ่า ค่ะ
นั่นคือจากเป๊กผลิตโชคนั่นเองต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้เขาจัดเต็มทุกครั้งที่มาแสดงครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโชว์เขากันเลยค่ะ
ใช่
นี่ถูกเวลาหรือยัง ถ้าหากจะขอพูดคำในใจ ให้เธอได้ฟัง ถ้าหากจะพูดว่าฉันรักเธอ เธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ถูกคนแล้ว oh baby
สวัสดีครับ Yeah.
Got something on my mind that I really wanna tell you.
Ooh, oh.
จะบอกเธอไปวันนั้นก็กลัวไม่ดี จะบอกเธอเมื่อวันนี้มันก็วุ่นวาย แต่หากจะบอกพรุ่งนี้ใจมันก็กลัวว่าจะ สายโอ้ บรรยากาศคืนนี้เหมือนเป็นใจให้แล้ว มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพังโว้ โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไหร Yeah เดี๋ยวช่วยกันร้องนะครับถึงเวลาหรือยัง Yeah ถ้าหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby ดีหรือยัง ถ้าหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby ทุกอย่างที่อยากบอกนั้นมันจริงจากใจ เธอหากไม่ถูกจะแกล้งลืมลืมไปซะโว้ คือทำทำแบบว่าฉันและเธอไม่เคยพูดเรื่องนี้ Yeah, hey, yeah เพียงแต่ว่าคืนนี้เหมือนเป็นใจให้แล้วขอดูมือหน่อยแล้ว come on มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพังโว้ โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไหร Yeah, oh yeah ถึงเวลาหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby ดีหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟังเธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby ทุกคนช่วยปรบมือได้ไหมครับ Come on wow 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 ขอเสียงข้างบนหน่อยแล้ว yeah yeah อ่ะ ขอเสียงโบลิ่งหน่อยครับกับคุณอาด้วย เย้ ให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอ เธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว โอ้ baby ดีหรือยัง ถ้าหากจะขอพูดคำในใจ ให้เธอได้ฟัง ถ้าหากจะพูดว่าฉันรักเธอ เธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby
เป๊กโบลิ่งและแนนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ ขอบคุณคัรับ
บ เป๊กผลิตโชคครับโบลิ่งแล้วก็รวมถึงแนนด้วย
อ่า ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้เราเห็นปั๊บแล้วก็เกิดไอเดียว่าเขาอยู่กันสามคนมีหนึ่งชายนะคะสองหญิงก็เต้นได้เราก็ต้องเราก็ต้องเต้นได้เหมือนกัน
ว่า อ่า แต่จะดี
เดี๋ยวนี่ท่าอะไรยกรถบัมเหรอ
ถ้าตะกี้ถ้าตะกี้ดูมันไม่ใช่ยังไงชอบกดนะครับ
ขอโทษค่ะขอโทษผู้ชมทางบ้านนะทุกคน
เดี๋ยวอย่าเอา inner อย่าเอา
พลาดไปแล้ว
inner
ซึ่งเป็นรายการสดด้วยตัดไม่ได้
ยาว
ไม่ได้ค่ะ
ออกอากาศไปทั้งหมดเลย
inner พี่ออดกินอะไรคะเนี่ย
ค่ะ
คอนเนตโต้ครับคือจะบอกว่าบอกไปให้อิจฉาเล่นนะครับ ใครที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ค่ะเข้ามาอวยพรมาสัมผัสศิลปินแบบเต็มๆที่นี่
ค่ะ
กินฟรีตลอดครับเติมไม่อั้น
แจกไอติมค่ะ
พี่พี่แล้วเอาไปขายได้ป่ะคะ
ไม่ได้
ฮะจะดีเหรอครับ
นี่รู้รู้ว่าช่วงนี้สร้างตัวกับ
อ๋อไม่ได้เหรอคะ
อ๋อเหรอ
ครอบครัว แต่ไม่ต้องถึงขั้นเอาไอติมไปขาย
ขายไอติม โอเคกินฟรีค่ะ
นะคะ
กินฟรีค่ะเกรงใจ
อ่าฮะครับผม
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ วันนี้เป็นไงคะ
ศิลปินขอ
ถัด
ค่ะ
พูดถึงศิลปินอีกหนึ่งกลุ่ม
ไปอ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
จะบอกว่ากลุ่มนี้คือเขาไม่ได้ออกอัลบั้มด้วยกันนะแต่ว่าเขาเป็น
อ่าฮะ
เขาก็เป็นรุ่นรุ่นเหมือน
กลุ่ม
วี เจ Search แบบนี้หรือเปล่าครับ
โอ้
อ่าใช่ใช่ใช่เขาก็มีเป็นรุ่นรุ่น
แต่ความ
เออ
นะคะก็มี
สามารถคนละแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ
เอ อ ตอนนี้ก้าวยังอยู่ในบ้าน
เอ เอฟ นี
เออ ถูกต้องครั่บผมนะครับ
นะคะแล้วก็โห
มาเลย
แฟนคลับเยอะมากๆ
ถูกต้องครับ
ใช
จริงๆ
ผมนะครับ ช่วย่เช็คป้ายไฟครับ บางคนถ่านหมดแล้วนะครับ
<laughs>
มาตั้งแต่หกโมงเช้าถ่านหมดหรือเปล่าครับ
เออ เยอะมาก ๆ เลยนะคะ มีหลายวัยด้วยนะคะตรงนี้
เออมี
หลากหลายมาก
เขาวัยเดียว
ๆอ๋อเหรอวัยวัย
วัยเดียว
วัยเดียวกัน
เดียว วัยรุ่นอยู่
วัยไหนดูกันเอาเอง
วัยไหนนี่เราไม่ระบุแต่
ใช่ค่ะ
วัยเดียวกันทั้งหมดครับ
เป็นวัยเดียวกัน
แต่ว่าเป็นวัยไหนดูกันเอาเอง
นะคะ
เขาบอกว่า
จะ
วัยรุ่น
โอ้ยเขาอยากจะกินแล้วแหละ
ทางทาง ทางแฟนคลับนะครับ ด้านบนแอบกระซิบฝากด้านล่างว่าเวลาชูป้ายเนี่ยให้ชูดีๆ ช่วงเวลาโยกครับ เพราะว่าระวังกล้ามเนื้อไตรเสพมันจะแกว่งตามไปด้วย
โอ้ย
ส่วนด้านบนก็อย่าทำเป็นพูดดีไป
ยังไหวยังไหว
ช่วงเวลายกก็ระวังครับกลับไปบ้านเดี๋ยวจะไม่มีแรงทำกับข้าวให้ลูกกินนะครับ
เอาล่ะ ตอนนี้ท่าทางอยากจะดูกันแล้วนะสำหรับโชว์ชุดเสร็จนะคะของ
ใครมาใครมา
ใครมาบ้างคะ
ใครคะ
ใครมา ใครมา สองคนนี้กลับบ้านไปแล้วเรียบร้อย
ยัง
ยัง ยัง
แน่นอนนะคะ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเจอกับพวกเขากันเลย นัทและซานีค่ะ